จริงๆ หมดไฟเป็นเรื่องปกติของทุกคน หมดไฟในการเจออุปสรรคเยอะๆหมดไฟในการหาตัวเองไม่เจอนะครับ หมดไฟจากการทำงานหนัก มันมีหมดไฟได้หลายอย่าง แต่เราก็ต้องมันเป็นสิ่งที่ต้องเติมอะครับ มันทุกอย่างมันต้องเติม มันมันจะแบบทำครั้งเดียวจบมันไม่ใช่ มันต้องเติมตลอดเวลา motivation ก็ต้องเติม inspiration ก็ต้องเติม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องลิงก์ไปคำว่า passion นะครับทำยังไงให้คนเรายืนระยะได้โดยที่ไม่หมดไฟ หมดไฟได้แต่ยังยืนระยะได้ก็คือต้องต้องหาสิ่งที่เรา passionate จริง ๆ ที่ทำมันได้ในระยะเวลานาน ในระยะเวลายาวมากพอ เพราะ success มันไม่ได้มาแบบระยะสั้นนะมันมันนานๆ จริงๆ ไอ้ overnight success มันไม่มีนะครับ แต่แค่ไม่ได้โชว์ในสื่อด้านที่ช่วงที่หว่านเมล็ดปลูกต้นไม้กว่าจะเจริญเติบโต เห็นตอนที่อยู่ในใต้ร่มเงาต้นไม้กันหมดใช่ไหมครับ จริงๆ มันต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นต้องหาสิ่งที่เรา passionate มีความเชื่อจริง ๆ ที่มัน inspire เราได้จริง ๆ แล้วมันมันเป็นสิ่งที่ inspire คนรอบข้างได้จริง ๆ ด้วยเหมือนกัน เป็นสิ่งที่ inspire ทีมงาน inspire co-founders inspire ตัวเรา แล้วเป็นสิ่งที่เราเชื่อจริง ๆ เป็นสิ่งที่เรา passionate จริงๆอ่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าจะช่วยได้ในระยะยาวมากกว่า หาสิ่งที่ตัวเอง passionate มันจะทำให้เราทำมันได้นาน จะทำให้เวลาเจออุปสรรคเยอะๆเนี่ยยังตอบคำถามเราได้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร เราลุกจากเตียงทุกวันทำไม วันที่เราทำงานหนักมากๆ ก็จะตอบคำถามเราได้ว่าเราทำงานหนักไปเพราะอะไร ต้องหา why ให้เจอ ไม่ใช่ what หรือ how หา why ให้เจอ และไอ้ why เนี่ยแหละจะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยจุดไฟ เป็นสิ่งที่เติมไฟของเราเรื่อยๆนะครับ